สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆนะครับ เมื่อวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เดินทางไปกราบหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโฆสิตารามอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ ก็หลังจากกราบเสร็จเนี่ยก็ได้ไปตรงส่วนที่บูชาวัตถุมงคลนะครับ ก็ได้บูชาเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยย้อนยุคนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่เหรียญเนี่ยจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าชื่อรุ่นนะครับ รุ่น สิทธิ์มีหลักนะครับ ก็คือจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญย้อนยุคพิมพ์นิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ ก็วันนี้ได้มาก็นำมาให้ชมกันนะครับเนี่ยครับเหรียญก็จะอยู่ในกล่องนะครับ กล่องก็จะเป็นการเปิดออกแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ ก็จะมี ตรงวัตถุมงคลเนี่ยก็จะมีเหรียญนะครับ ทั้งเหรียญทองแดง เป็นลักษณะทองแดงรมดำแล้วก็เหรียญอัปปาก้านะครับ แล้วก็มี รูปถ่ายนะครับ แล้วก็มี รูปถ่าย แล้วก็มีมีดหมอ แล้วก็อีกหลายอย่างนะครับ ในรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ ที่ผมไปมาล่าสุดนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญทรง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ย้อนยุคนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญลักษณะเหรียญรูปอาร์มนะครับ หรือเหรียญโล่นะครับ นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือลักษณะของเหรียญด้านหน้าก็ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน แล้วก็ด้านหลัง ก็เป็นรูปหนุมานนะครับ อันนี้ถ้าสังเกตเนี่ย จะมีเหมือนเป็นสายฝนนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเรียกใช่ใช่เรียกว่าบล็อกสายฝนไหมนะครับ เพราะว่าลักษณะเห็นไหมครับเป็นเส้น นะครับ เป็นลักษณะ เส้นเรียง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 เต็มไปหมดนะครับ นะครับ นะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเรียกว่าบล็อกสายฝนได้นะครับ และมีชื่อรุ่นนะครับ รุ่นสิทธิ์มีหลักนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ได้เดินทางไปกราบหลวงพ่อนะครับ ก็ได้เช่าบูชามาแล้วก็นำมาทำเป็นคลิปเนี่ยให้พี่พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนท่านใดเนี่ยผ่านไปจังหวัดชัยนาทนะครับ ก็แวะกราบหลวงพ่อที่อำเภอสรรคบุรีนะครับ ก็ ตรงส่วนบูชาวัตถุมงคลนะครับ ก็ จะรู้สึกจะเป็นศาลานะครับ ตรงตรงบูชาวัตถุมงคลเนี้ยก็ บูชาได้นะครับ มีหลายอย่างนะครับ มีทั้งรูปถ่าย มีสีผึ้งก็มีนะครับเอาไว้ทาปากเวลาเจรจา ค้าขายอะไรก็ดีนะครับ ส่วนพุทธคุณวัตถุมงคลหลวงพ่อเนี่ย ครบทุกด้านนะครับ เป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วว่าสุดยอดมากๆนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆและเพื่อนๆช่วยติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ